วันนี้เปรี้ยวก็ไปช่วยขายน้องๆที่สิริบันนะคะ เจอกันได้นะคะกับเปรี้ยวที่สิริบันวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึงตอนเย็นนะคะ เวลาปกติจันทร์ถึงศุกร์เปรี้ยวก็ยังประจำอยู่ที่ร้านห้วยยอดเหมือนเดิมนะคะ ใครที่อ่าอยู่ละแวกใกล้เคียงก็สามารถมาที่ร้านห้วยยอดได้ส่วนใครที่อยู่ในเมืองนะคะ ในเมืองก็ไปเจอกันได้ที่สิริบันนะคะละเวลาปกติก็จะมีน้องๆ เจอกับน้องๆขายอยู่นะคะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เปรี้ยวจะไปประจำอยู่ช่วงบ่ายโมงไปจนถึงตอนค่ำหรือเย็นนี่แหละค่ะนะคะ เจอกันได้ ส่วนใครที่อยากมาซื้อที่ร้านนะคะ แบบจัดเต็มนะคะ ของที่ห้วยยอดจะเยอะมากๆนะคะ ยังแวะมาเวียนมาชมกันได้ ส่วนที่สิริบันเนี่ยเปรี้ยวก็จะลงของเป็นงานสำเร็จรูป เป็นงานที่แบบว่าเป็นสำเร็จรูปแล้วนะคะ แล้วก็มีผ้าถุงอ่าเร็วๆนี้เจอกับผ้าไหมด้วยนะคะ